รอรู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
สะพานสู่ความตาย คืนหนึ่งที่ฟ้ามืดสนิทกลุ่มเพื่อน5คนตัดสินใจขับรถออกไปพักผ่อนนอกเมือง หลังจากที่ทำงานกันนออย่างเหน็ดเหนื่อยมานานนอพวกเขาประกอบไปด้วย อ้ำหนุ่มหล่อใจกล้าผู้ขับรถ มาย หญิงสาวที่มักจะเป็นคนวางแผนในกลุ่ม บอย หนุ่มมาดกวนที่ชอบแหย่เพื่อนๆ เนย สาวหวานผู้รักในเรื่องลี้ลับและกัน ชายหนุ่มผู้สงบเสงี่ยมที่เป็นเหมือนเสียงแห่งเหตุผลในกลุ่ม การเดินทางดูเหมือนจะราบรื่นจนกระทั่งพวกเขาต้องผ่านสะพานเก่าแห่งหนึ่งในชนบทสะพานนี้ ตั้งอยู่กลางป่าที่เงียบสงัด และดูเหมือนจะไม่มีใครใช้เส้นทางนี้มานานความเก่าของสะพานบ่งบอกด้วยไม้ที่ผุกร่อน และตะไคร่น้ำที่เกาะอยู่ตามเสา สะพานนี้ดูน่ากลัวชะมัดใครเลือกทางนี้เนี่ยบอยพูดขึ้นขณะมองสะพานอย่างไม่ค่อยสบายใจ ฉันเช็คจากแผนที่ในมือถือทางนี้เป็นทางลัดไปรีสอร์ท ไม่ตอบพลางมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เลือกทางผิด ในขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวช้าๆบนสะพานทุกคนก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เยือกเย็นอย่างผิดปกติทันใดนั้นหมายที่นั่งข้างคนขับก็ตะโกนเสียงดัง อ้ำ หยุดรถ อ้ำเบรกอย่างแรงจนรถแทบจะหยุดกลางสะพานทุกคนหันไปมองตามสายตาของไมาย และเห็นหญิงสาว ในชุดขาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางผมยาวสยายปิดหน้าเธอดูเหมือนกำลังมองพวกเขา เฮ้ย มาจากไหนวะ บอยถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก เธอดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือเราควรลงไปดูไหม เนยพูดอย่างลังเล มันอันตรายนะใครจะมายืนอยู่กลางสะพานแบบนี้ในเวลานี้ กันกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม อ้ำตัดสินใจเปิดประตูและลงไปท่ามกลางเสียงทักท้วงของเพื่อนๆเขาเดินเข้าไปหาเธออย่างระมัดระวัง คุณครับคุณโอเคไหม อ้ำถามแต่หญิงสาวไม่ตอบเธอเพียงชี้ไปที่ปลายสะพาน อ้ำกลับมาที่รถเถิดไมตะโกนจากในรถแต่ดูเหมือน อ้ำจะไม่ฟังเขาเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวอีกไม่กี่ก้าวทันใดนั้นเธอหันมามองหน้าเขาดวงตาของเธอว่างเปล่าและเย็นเยือกร่างของเธอจางลงต่อหน้าต่อตา อ้ำก้าวถอยหลังด้วยความตกใจก่อนที่เขาจะวิ่งกลับมาที่รถและขึ้นไปนั่งที่เดิม โดยไม่พูดอะไรทุกคนในรถเงียบกริบ เธอหายไปอ้ำพูดด้วยน้ำเสียงสั่น เนยที่นั่งด้านหลังเริ่มร้องให้เธอพูดด้วยเสียงเบาว่านี่ต้องเป็นวิญญาณแน่ๆอย่าคิดมากบางทีมันอาจเป็นแค่ความเข้าใจผิด หรือเราอาจเห็นอะไรผิดไปการพยายามปลอบเพื่อนแต่สีหน้าของเขาก็ดูหวาดกลัวไม่แพ้กัน อ้ำตัดสินใจขับรถต่อไปอย่างรวดเร็วเพื่อออกจากสะพานแต่เหตุการณ์ประหลาด ยังไม่จบเมื่อพวกเขาข้ามสะพานไปได้ไม่นานเสียงหัวเราะแหลมเล็กของเด็กก็ดังขึ้นในรถทุกคนหันมองไปรอบๆแต่ไม่มีใครเห็นอะไร อย่าบอกนะว่าเสียงมาจากในรถ บอยพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงตื่นกลัว พอได้แล้วทุกคนเงียบ ไมค์สั่งพลางเปิดไฟฉายในมือถือส่องไปทั่วรถแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ การเดินทางต่อจากนั้นเต็มไปด้วยความเงียบงัน จนกระทั่งพวกเขามาถึงรีสอร์ททุกคนรีบเก็บข้าวของและเข้าห้องพักโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ในห้องพักในพูดขึ้นขณะนั่งบนเตียง ฉันว่าเราควรหาคำตอบเกี่ยวกับสะพานนั้น คำตอบอะไร มันก็แค่สะพานเก่าๆ ที่ไม่มีใครดูแล บอยตอบ แต่มันมีอะไรบางอย่างไม่ปกติคุณไม่เห็นหรือไง ผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นผีแน่ๆ เนยยืนยัน แล้วเราจะทำยังไง อ้ำถาม ไมค์ที่เงียบมานานเริ่มพูดขึ้น ฉันเคยได้ยิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับสะพานนี้เขาว่ามันเคยเป็นสถานที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหลายปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกรถชนตายที่นี่เธอกำลังตั้งท้องด้วย แล้วไงล่ะกันถาม ฉันคิดว่าเธอยังไม่ไปไหนวิญญาณเธอยังอยู่ที่สะพานนั้น ไมค์ตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง คืนนั้นทุกคนพยายามนอนหลับแต่เสียงแปลกๆที่ดังมาจากนอกหน้าต่างทำให้พวกเขาต้องตื่นขึ้นกลางดึก พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับหญิงสาวในชุดขาวอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ยังรอพวกเขาอยู่ เช้าวันต่อมากลุ่มเพื่อนตัดสินใจแวะร้านกาแฟเล็กๆ ในหมู่บ้านใกล้เคียงที่นั่นพวกเขาได้พบกับมุก หญิงสาววัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นคนท้องถิ่น มุกสังเกตเห็นความกังวลของกลุ่ม และเข้ามาทักทาย พวกเธอเพิ่งผ่านสะพานเก่ามาใช่ไหม มุกถามพลางจ้องมองด้วยสายตาที่ลึกลับ ใช่ครับ มีอะไรเหรอครับ อ้ำตอบอย่างระวังตัว มุกถอนหายใจและเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสะพานนั้น สะพานนั่นมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับหญิงสาวในชุดขาวเธอถูกคนรักทอดทิ้ง และต้องเผชิญชะตากรรมเลวร้ายที่นั่นวิญญาณของเธอเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า เนยเริ่มกลัวมากขึ้น แล้วเราควรทำยังไงคะ มุกยื่นกระดาษที่มีลายมือจดบทสวดและวิธีการทำพิธีขอขมาให้กลุ่มเพื่อน ถ้าพวกเธออยากช่วยเธอก็ลองทำพิธีนี้ดูแต่อย่าลืมว่าความกลัวอาจทำให้ทุกอย่างแย่ลง ในเย็นวันนั้นกลุ่มเพื่อนตัดสินใจกลับไปที่สะพาน พร้อมอุปกรณ์สำหรับทำพิธีพวกเขาวางเทียน และธูปตามที่มุกแนะนำ และเริ่มท่องบทสวดแต่ทันใดนั้นลมเย็น ที่ไม่มีที่มาก็พัดเข้ามาอย่างแรงเสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังขึ้นจากทั่วทุกทิศ เราจะทำยังไงต่อบอยตะโกนพลางหันไปมองรอบๆไมค์พยายามรวบรวมสติและตะโกนกลับอย่าหยุดสวดต่อไป เงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวเริ่มปรากฏตรงกลางสะพานดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธเธอชี้ไปที่พวกเขาและพูดด้วยเสียงเยือกเย็น ทำไมถึงไม่ปล่อยฉันไป การรวบรวมความกล้าและพูด เรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณคุณต้องการอะไร หญิงสาวชี้ไปที่น้ำเบื้องล่างและพูดว่า ความจริงอยู่ที่นั่น หลังจากเหตุการณ์นั้นกลุ่มเพื่อนตัดสินใจแจ้งตำรวจเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้ยิน ทีมค้นหาลงไปสำรวจใต้น้ำและพบร่างโครงกระดูกของหญิงสาวที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน พร้อมกับสร้อยคอที่มีชื่อขององค์เธอสลักไว้ เมื่อร่างถูกนำขึ้นมาและได้รับการทำพิธีทางศาสนาวิญญาณของหญิงสาวก็ปรากฏตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอยิ้มให้กลุ่มเพื่อนเป็นครั้งแรกก่อนจะหายไปอย่างสงบ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดกลุ่มเพื่อนกลับมาที่รีสอร์ทด้วยความรู้สึกโล่งอกแต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความเคารพ และความเข้าใจในสิ่งที่พวกเขา